ผมบอกแล้วไง ผมบอกแล้วนะครับ
จำ
ข่าวที่เรารู้มาเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับ
ใจ
ว่ามันไม่ผ่านนะครับ ว่ามันเป็นลบนะ แต่ว่าผมก็บอกว่าก็ลุ้นกันนะครับ มาให้ลุ้นกัน
เขาคัดค้านบอกตอนแรกมันบอกว่า
<coughs> อีกเดือนหนึ่งครับ
บอกแล้วว่ามันต้องไปมาคัดค้านที่นี่
อีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งเด้อ อีกเดือนหนึ่งนะครับ อีกเดือนหนึ่ง ใช่ครับ ใช่ครับ อีกเดือนหนึ่งครับ เพราะว่าเรารู้มาแล้วครับ เรารู้มาแล้ว เรารู้มาแล้ว แต่เราก็บอกแล้วนะฮะ
เราก็ยังตาม
ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ <chuckles> ค่อยบอกเจ้าทุกคนแล้วนะ ไม่ใช่ค่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ ค่อยบอกเจ้าทุกคนแล้วนะครับ <chuckles> เดี๋ยวส่งต่อครับ อาทิตย์หน้าแล้วก็ส่งเรื่องใหม่ครับ อาทิตย์หน้าก็ส่งเรื่องใหม่ครับ อาทิตย์หน้าส่งเรื่องใหม่ครับ สุรเดชแกไม่ต้องมากวนตีนนะสุรเดชนะ อาทิตย์หน้าก็ส่งเรื่องใหม่ครับ นะ เรา คือเอาจริงๆนะ ถ้าผมจะอุบอิบรู้แค่ผมคนเดียวผมก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ ผมไม่ต้องมา พากันมาดูตรงนี้หรอก แต่ว่า ผมรู้มาก่อนแล้วนะ ผมก็บอกแล้วนะว่าทำใจเด้อ ทำใจ ทำใจนะครับ แต่ป้าเขาทำใจแล้ว เพราะเราก็รู้พร้อมกัน ใช่ เล่นข่าวนายกกับแอมเคิลก่อน <laughs> สู้ต่อไปจับมือกันไว้ <coughs> ไม่ถึง เดือนเดียว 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 เดือนเดียวครับ เดือนเดียว เดือนเดียวครับ เดือนเดียว 12 3 36 เดือนกับ6วันครับผม รอไปก่อนครับ ไม่ได้ครับ พี่ประภัยไม่ได้ครับ เรารู้เหตุผลแล้วนะ เราก็บอกแล้วนะ เหตุผลนะ เราก็รู้แล้ว รอไปก่อนครับ 6 วันครับ เอ้ย 36 วันครับ รอไปก่อน รอไปก่อนครับ 36 วันครับ
ไหน ไหน นะ ไหนก็ต้องไปเรือนจำกับป้านะเป็นเพื่อนป้านะหรือกลับเลย
กลับเลย
ครับครับ
กลับเลยเนาะ
ครับ
เพราะเราเข้าไปได้อยู่แล้วไง
เพราะว่าป้าไปเรือนจำแล้วใช่ไหม
ใช่
ป้าก็จะไปฮะก็คุยกับ
แต่ข่าวของเราแม่นดีเหลือเกินนะ เป๊ะเลยอ่ะ จำได้ใช่ไหม จำได้ใช่ไหม ฮะ เออเป๊ะมาก นางประภัยค่ะจ้า ครับผมพี่ประภัยตามนั้นครับ ตามนั้นนะครับผม คงไม่ครับย่าพิต้า คงไม่ครับย่าพิต้า เออ เขาป้าก็คงไม่อยากทำอะไร ไอ้นั่นหรอกครับนะ นั่นแหละครับยายป้ายุพันธ์นั่นแหละเหตุผลหลักเลยครับป้ายุพันธ์ นั่นแหละเหตุผลหลักครับ แหมพี่แป้น <laughs> เราทราบมาแล้วเราทราบมาแล้วเราถึงได้บอกแล้วไงบอกว่าเออลุ้นละกันอะไรข่าวก็คือข่าวเราก็อย่าไปเชื่อนะก็ต้องรอให้ฟังให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ ข่าวมันก็คือข่าว อีก36วันนะ12 3ผัดนะผัดละ12วันนะครับ36วันเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่นะ <coughs> เดือนนี้เดือนอะไรนะ
สิงหา
สิงหาใช่ไหมอีก36วันนะวันที่เท่าไหร่อ่ะจากนี้ไปวันนี้วันที่เท่าไหร่14ใช่ไหม
14
14 28 28วันที่28ก็วันที่10วันที่10วันที่22เดือนกันยา12 22กันยาเรามาใหม่20กันยาเรามาใหม่20กันยาเราค่อยมารับลุง20กันยาค่อยมารับลุงกันนะครับ ช่วงนี้ป้าก็คงงด ก็คงมาเยี่ยมทุกวันให้กำลังใจลุงนะครับ
วันนี้น่าจะนอนที่นี่
ป้าอยู่ไกล
วันนี้น่าจะนอนที่นี่
ป้าให้ป้าจะพักป้าก็คงจะเยี่ยมวันนี้แหละเพราะว่าพรุ่งนี้เพราะป้าเอาเสื้อผ้ามาด้วยแต่เราไม่ได้แต่เราเยี่ยมไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ กลับบ้านไปก่อน นานเกิน22เดือนหน้าเราค่อยมารับลุงนะครับ22กันยาเราค่อยมารับลุง